เป็นการ ปรับความเข้าใจ ให้ถูกต้อง เพื่อมันสำเร็จประโยชน์ ตามที่ต้องการ ที่เรา มาบวช กันพรรษาหนึ่ง อย่าให้มันเป็นการบวช สักว่าบวช ตามธรรมเนียมครบหนึ่งพรรษาแล้วก็พอ เลิกกันมันไม่ ได้ประโยชน์ที่คุ้มกัน ทีนี้ก็จะพูดว่าโดยพื้นฐานทั่วไปนี่ จะต้องมีหลักอย่างไรมีหลักเกณฑ์อย่างไร โดยส่วนใหญ่นั่นก็อยากจะพูดว่าให้มันได้รับประโยชน์ ทั้งแก่ตัวผู้บวช และแก่ญาติทั้งหลายมีบิดามารดาเป็นต้น และ แก่พระศาสนาเอง อย่างน้อยต้องให้ได้รับประโยชน์สามอย่างอย่างนี้ ตัวผู้บวชต้องได้ แล้วก็ ญาติทั้งหลายตามธรรมเนียมเราก็ต้อง นึกถึง ต้องโปรดญาติต้อง แทนคุณบิดามารดา ซึ่งถือกันเป็นธรรมเนียม แล้วก็ให้เป็นประโยชน์แก่พระศาสนา คือว่าการบวชของเราจะบวชสักกี่วันก็ตามเถอะให้มันเป็นการสืบอายุพระศาสนา เท่านั้นวัน ในฐานะเป็นภิกษุ ถ้าเราเป็นฆราวาสเราก็มีการสืบศาสนาเหมือนกันสืบอายุศาสนาเหมือนกันตามแบบฆราวาส ซึ่งมันน้อยหรือมันแคบหรือมันต่ำ ไม่ค่อยจะกว้างขวางเพื่อประโยชน์ทั่วไป ที่นี่ก็ให้มัน สืบอายุศาสนาเต็มขนาดนะ ก็บวชกันซะบ้าง นั่นมันก็อยู่ที่ว่าทำสำเร็จประโยชน์ นั่นจะบวชเพื่อประโยชน์ตัวเราเองก็ดีโปรดเพื่อแทนพระคุณบิดามารดาก็ดีบวชเพื่อสืบอายุพระศาสนาก็ดี ให้มันสำเร็จอยู่ตรงที่ เป็นการบวชจริงเรียนจริงปฏิบัติจริงได้ผลจริงสอนสืบกันไปจริงๆ สี่คำนี้ช่วยจำไว้เถอะ บวชจริงก็คือปฏิบัติจริง แล้วก็เรียนให้สุดความสามารถเท่าที่จะเรียนได้ แล้วก็ ปฏิบัติ เท่าที่สามารถจะปฏิบัติได้ แล้วก็ได้รับผลอะไรบ้างก็เป็นความรู้เป็นความรู้แท้จริงเพิ่มขึ้น แล้วก็มีโอกาสก็ ถ่ายทอดความรู้นะ ถ้าเป็นฆราวาสก็ถ่ายทอดไปตามแบบฆราวาส ทำตัวอย่างที่ดีให้มันปรากฏ กว้างออกไป ถ้าเป็นพระก็ถ่ายทอดได้แบบพระมันก็สูงกว่ากว้างกว่าไกลกว่า ถ้าถึงเราเป็นธรรมกถึกเทศได้พูดได้ก็ยิ่งดี เรียกว่ามัน สอนสืบกันไป นึกถึง หลักเกณฑ์ข้อนี้ไว้ เป็นเครื่องประจำใจ พยายามให้ได้ตามนั้น เอาละเป็นนั้นว่ามันมีอยู่สามอย่างนะตัวเองต้องได้ญาติทั้งหลาย ต้องได้ ศาสนาหรือคนทั้งโลกจะต้องได้ มันเป็นอันเดียวกันถ้าว่าศาสนาอยู่คนทั้งโลกมันต้องได้คนทั้งโลกจะได้ก็ต้องเมื่อมีศาสนาอยู่ การทำให้มีศาสนาอยู่มันก็ทำให้คนทั้งโลกลอยได้ ถ้าเป็นตัวบุคคลกันก็ว่าเราได้ญาติทั้งหลายได้คนทั้งโลกลอยได้ ตามแบบ ตามลักษณะ เป็นเรื่องๆไปไม่เหมือนกันทีเดียว ทีนี้วันนี้ก็จะพูด ถึงเรื่องที่ ตัวเอง จะได้ตัวเองจะได้ ข้อแรกคือตัวเองจะได้ ข้อที่สองญาติทั้งหลายจะได้เพื่อนมนุษย์ทั้งโลกจะพลอยได้ศาสนาจะพลอยได้นะว่าทีหลัง ขอให้ ได้มีการกระทำ ชนิดที่ เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นใน ชีวิต เรียกในชีวิต เรา เคยอยู่ ตามสบาย ในรูปแบบ ที่เขาเป็นกันอยู่ที่เขาเป็นกันอยู่ โดยไม่ต้องรู้สึกว่ามัน มากหรือมันน้อยมันผิดหรือมันถูก มันมีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์ไม่ค่อยจะต้องรู้ โดยเฉพาะว่ามันมากไปหรือมันน้อยไป ให้เราเกิดมาก็มีแต่การ ทำตามที่มันมีให้ทำ เราก็เลยถือเอานั่นเป็นมาตรฐาน เอาเป็นมาตรฐาน ถ้าตามปกติที่พอจะมองเห็นได้ก็เห็นได้ว่าเรามันไม่มี กฎเกณฑ์อะไรที่เป็นการบังคับตัว เราทำตามสบายใจ พอเราเกิดมา พ่อแม่พี่น้องไอ้คนทั้งหลายโดยรอบก็ มีแต่จะทำให้เราสบายใจถนอมกล่อมเกลี้ยงบำรุงบำเรอ เอาอกเอาใจคอยถนอมกล่อมเกลี้ยง เนี่ยเราก็มีนิสัย เป็น ผู้ที่ถูกเขาถนอมกล่อมเกลี้ยงจนไม่รู้อะไรควรอะไรไม่ควรอะไรมากอะไรน้อย อะไรจำเป็นไม่จำเป็น มันก็เกิดนิสัยที่จะเอาอย่างที่เราชอบใจอย่างที่เราต้องการและให้เขาถนอม ช่วยเหลือเอาบำรุงบำเรอ มันก็โง่ตลอดชาติ ว่าการเป็นอย่างนั้นนะมันไม่ใช่เรื่องที่ถูกต้องมันควรจะมีเรื่อง ที่ว่าถูกต้องคือเท่าไรเพียงไร แล้วเราก็จะได้ทำให้มันถูกต้องและจะไม่มีปัญหา ถ้าเราไม่รู้เราก็ตั้งไว้มาก จะต้องได้มาก ไม่มีขอบเขตจำกัด มันก็เลย ตั้งเป้าหมายไว้ไกลกว่าที่ควร แล้วมันก็ไม่ได้ตามที่จะต้องการด้วยเหมือนกัน มันเป็นธรรมดาอย่างนั้นนี่มันจะต้อง รู้จักความพอดีรู้จักความพอดี ความถูกต้องความ สมควร